อันนี้ก็มาถึงคอร์สตะลุยโจทย์นะ คอร์สที่ทุกคนพูดถึงตลอด ไม่ว่ารุ่นพี่อันไหนบอกว่าเป็นคอร์สที่พลาดไม่ได้ และเต็มเร็วสุดๆเลยนะ แล้วมันสำคัญยังไงพี่ลองบอกดิ
อ่ะคอร์สเนี้ยจะช่วยให้น้องเนี่ยทำข้อสอบได้ดีขึ้นในคอร์ส N เนี่ยน้องจะเรียนแบบระยะเวลานานนิดนึงเพื่อเก็บความเข้าใจทุกอย่าง แต่คอร์สนี้ต่างออกไปนะ คอร์สนี้แบ่งออกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกเป็นการรวบเนื้อหาทั้งหมดให้จบ โดยที่เราจะต้องรวบทุกอย่างอย่างกระชับ แล้วเราเอาเฉพาะเน้นเน้นเน้นในแต่ละบทว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างที่ต้องรู้ ใครลืมใครอะไรสามารถมาทวนได้ในคอร์สนี้เลย
อ่าได้ทวนก่อนนะ ช่วงแรกนี่ครูจะทวนให้หมดก่อน พอทวนหมดปั๊บข้างหลังจะเป็นโจทย์ และโจทย์เนี่ยครูจะอัปเดตทุกปี และช่วงนี้เราเพิ่งสอบของสสวทถูกไหมผ่านมาแล้วสามปี เรารู้แล้วแต่ละบทเนี่ยมีข้อสอบทั้งหมดกี่ข้อครูจะทำล้อไปตามอันนั้นเลย แล้วก็ข้อสอบสไตล์เดียวกันเลย แต่เรามาฝึกและมีเทคนิคให้พร้อม เพื่อเราลงสนามสอบและทำคะแนนให้สูงที่สุด